สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะจะมาแก้รูบิกนะครับเพื่อนโอเคตอนนี้ดูก่อนสาม สอง หนึ่ง เริ่ม จะว่าอาจจะแก้ช้าๆหน่อยนะครับเพื่อนคือ ยังแก้ไม่ได้เร็วมากเพราะจะไม่ใช่นักแข่ง แต่ว่าไม่เกินหนึ่งนาที ตอนนี้ก็ใช้สูตรมั่วนะครับเพื่อน ตอนนี้ แก้ชั้นสองอยู่ครับ แก้ชั้นสามแล้ว กำลังแก้ชั้นสามอยู่ครับเพื่อน โอ้โห ตอนนี้แก้ชั้นสามเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ เหลือนิดเดียว โอ้โหเสร็จแล้วนะครับเพื่อน ห้าสิบจุดหนึ่งสี่วินะครับเพื่อนทำไมเวลาที่แก้แบบไม่อัดคลิปมันเร็วกว่า